ช่อง Tam Jai To Day ยอดนักทำนายชะตา เซี่ยเฉียว ตอนที่ 91 กระบี่วินยูชน เด็กสาวของเรือนคงกู่เพิ่งจะเรียนเพลงกระบี่ชมจันนี้มาได้ไม่นาน ดังนั้นแม้ว่าการแสดงของสยาหยาอวินจะไม่ได้สมบูรณ์แบบแต่ก็ยังสามารถจัดอยู่ในอันดับต้นๆได้แม้แต่พวกอาจารย์ก็ยังพยักหน้าด้วยความพึงพอใจ หลังจากการแสดงของสยาหยาอวินพวกอาจารย์ก็ให้คะแนน การประเมินนี้แบ่งเป็น3ระดับ9ขั้น ระดับบนระดับกลางและระดับล่างทั้งหมด3ระดับซึ่งแต่ละระดับจะแบ่งย่อยไปอีก3ขั้นด้วยวิธีนี้9ขั้นก็จะเป็นระดับบนขั้นสูงระดับบนขั้นกลางระดับบนขั้นต่ำระดับกลางขั้นสูงระดับกลางขั้นกลางระดับกลางขั้นต่ำระดับล่างขั้นสูงระดับล่างขั้นกลางและระดับล่างขั้นต่ำทั้งหมด9ขั้น ประเมินคะแนนโดยคณาจารย์ซึ่งปกติแล้วจะไม่ได้ให้คะแนนแตกต่างกันมากนัก ถ้าหากขัดแย้งกันจริงๆก็ให้เลือกคะแนนระหว่างกลางนั้น เนื่องจากอาจารย์ได้แจ้งให้ทุกท่านทราบแล้วว่าพวกนางเรียนเพลงกระบี่มาเพียงไม่นาน ดังนั้นจึงพอจะอลุ้มอล่วยอยู่บ้าง เซี่ยเฉียวกำลังครุ่นคิดว่าการแสดงของสยาหยาอวินนี้แม้ว่าจะไม่ถึงระดับบนแต่ก็เป็นระดับกลางขั้นสูง เซี่ยเฉียว อย่างมากเจ้าก็ได้แค่ระดับล่างหลังจากที่ลงมาจากด้านบนแล้วสยาหยาอวินก็ตรงดิ่งมาหาเซี่ยเฉียวแล้วเอ่ยเบาๆกับนาง เซี่ยเฉียวไม่ได้เอ่ยอะไรแต่นางกลับได้ยินเสียงถามดังขึ้นมาจากตรงตำแหน่งที่อาจารย์นั่งอยู่ทำไมต้องกระซิบกระซาบสยาหยาอวินทรุดตัวลงทันทีเมื่อได้ยินดังนั้น ดวงตาเจ้าเสวียนจิงเฉียบคมกว้างไกลอาจารย์ก็อยู่ที่นี่ด้วยเจ้าพูดอะไรลับๆล่อๆเมื่อได้ยินรัชทายาทตรัสเช่นนั้นพวกอาจารย์ก็หนังตาเต้นกระตุกทันที รัชทายาทก็ยังเป็นรัชทายาทคนเดิม เด็กสาวรวมตัวกันยากที่จะไม่ให้กำลังใจกันและกันจะพูดคุยกันบ้างสักสองสามคำก็ไม่เป็นไรนี่ นางบอกว่าข้าก็แค่ระดับล่างเซี่ยเฉียวเอ่ยอย่างตรงไปตรงมา สีหน้าสยาหยาอวินเปลี่ยนไปในทันที นางรีบเอ่ยอย่างลนลานข้าแค่จะบอกนางว่าเพลงกระบี่นี้ไม่ใช่จะเรียนรู้กันได้ภายในวันเดียว นางเพิ่งจะได้เห็นแค่ไม่กี่ครั้งในวันนี้คงทำการทดสอบได้ไม่ดีแน่อาจจะได้แค่ระดับล่าง ข้าเห็นเหมือนว่าเจ้าจะพูดเพียงไม่กี่คำเท่านั้นนะหน้าตาดุดันไม่ได้เหมือนมีเจตนาดีดวงตาเจ้าเสวียนจิงล้ำลึกเขาพูดขึ้นอย่างเย็นชาด้วยใบหน้าคล้ายยิ้มคล้ายไม่ยิ้มสยาหยาอวินตัวสั่นสถาน เด็กสาวหลายคนมองนางอย่างเห็นอกเห็นใจ หากเป็นองค์ชายสี่แม้ว่าเขาจะพบว่านางพูดอะไรไม่เหมาะสมก็จะไม่ถามซึ่งหน้าอย่างนี้ แต่นี่บังเอิญเป็นองค์รัชทายาท หยาอวินโชคร้ายจริงๆ ฝ่าบาท แม่นางผู้นี้ยังเด็กและชอบแข่งขัน นางพูดอะไรผิดไป หวังว่าฝ่าบาทจะประทานอภัยให้นางด้วยท่านอาจารย์กราบทูลทันที ในสำนักศึกษานี้ไม่ต้องคุกเข่าอาจารย์แค่โค้งตัวและประสานมือเคารพซึ่งดูแล้วเต็มไปด้วยความจริงใจ คำพูดของนางไม่ได้พูดกับข้า ยกโทษให้หรือไม่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับข้าแต่ข้าไม่พอใจที่นางปกปิดและกล่าวคำโกหก เมื่อสักครู่นางได้ระดับไหนหรือ ระดับบนขั้นสูงท่านอาจารย์มองคะแนนที่อาจารย์ท่านอื่นประเมินแล้วจึงกราบทูล เซี่ยเฉียวขมวดคิ้วนางนึกไม่ถึงว่าการประเมินของพวกอาจารย์จะไม่เข้มงวดถึงขนาดนี้ อย่างนี้ยังได้ระดับบน กระบี่นั้นคู่ควรกับวิญญูชนพฤติกรรมเช่นนี้ถือว่าบกพร่องคะแนนนี้ควรจะต้องได้รับการแก้ไขเจ้าเสวียนจิงเอ่ยอีก เซี่ยเฉียวพยักหน้าช้าๆพูดได้ไม่เลว กระบี่เป็นนายของทหารนับร้อยต้องมีท่าทางอันสง่างามสยาหยาอวินในด้านนี้ของนางไม่ไหวจริงๆในเวลานี้ดวงตาของสยาหยาอวินแดงขึ้น นางไม่กล้าโต้เถียงหักล้างคำพูดของรัชทายาทฮ่องเต้ทรงตามพระทัยรัชทายาทและรัชทายาทก็ชอบรังแกผู้อื่นเสมอต่อให้สิ่งที่รัชทายาทพูดจะลดเลี้ยวไม่ถูกต้องแต่ผลลัพธ์ก็จะไม่เปลี่ยนแปลง พวกอาจารย์พากันถอนหายใจหนึ่งในนั้นเอ่ยถามเซี่ยเฉียวแม่นางท่านนี้ เจ้าคิดว่าควรลดคะแนนของแม่นางสยาผู้นี้หรือไม่ หากแค่ลดระดับคะแนนก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ทุกครั้งระดับคะแนนจะถูกบันทึกไว้และเวลาที่จดบันทึกจะต้องบันทึกเรื่องที่สยาหยาอวินพูดจายั่วยุเป็นการส่วนตัวลงไปด้วย ยิ่งไปกว่านั้น นางยังถูกรัชทายาทเรียกออกมาต่อหน้าทุกคนชื่อเสียงของนางอาจเลวร้ายไปชั่วขณะหนึ่ง ตอนที่92คาถา9ตัว เซี่ยเฉียวถูกผู้คนจ้องมองก็ไม่ได้รู้สึกกลัวแต่อย่างใด การประเมินไม่ใช่หน้าที่ของข้าควรจะลดคะแนนหรือไม่ก็ไม่ใช่เรื่องที่ข้าที่เป็นลูกศิษย์คนหนึ่งจะชี้แนะได้ ท่านอาจารย์ทั้งหลายพิจารณาด้วยตัวเองก็แล้วกันเจ้ากะเซี่ยเฉียวเอ่ยเนิบเนิบ คิดจะโยนเผือกร้อนมาให้ข้าหรือ ทำไม่ได้หรอก หากนางพยักหน้าบอกให้ลดคะแนนต่อไปเมื่อคนข้างนอกพูดกันถึงเรื่องนี้ ก็จะกลายเป็นว่านางยืมมือผู้มีอำนาจมากลั่นแกล้งรังแกสยาหยาอวิน แต่ถ้าหากนางบอกว่าไม่นั่นก็เท่ากับนางไม่ไว้หน้ารัชทายาท นางไม่ได้โง่นะ ไม้นี้นางไม่รับหรอก เซี่ยเฉียวพูดจบก็ปรับลมหายใจของตัวเอง จากนั้นก็จิบน้ำชาทีละน้อย ท่าทางราวกับนางกำลังระงับความตกใจหลังจากที่ถูกทำให้ตกใจเช่นนั้น ฝ่าบาททรงคิดว่านางควรได้คะแนนระดับไหนหรือเพคะท่านอาจารย์จู้ผู้สอนวิชากระบี่ให้เซี่ยเฉียวทูลถาม เลือกคะแนนที่ต่ำที่สุดในนั้นมา แล้วลดคะแนนลงไปอีกหนึ่งขั้นก็พอแล้วเจ้าเสวียนจิ่งพูดด้วยอารมณ์สงบท่าทางสบายๆท่านอาจารย์จู้นำคะแนนของอาจารย์ทุกท่านมาดูอีกครั้ง คะแนนที่สูงที่สุดอยู่ที่ระดับบนขั้นกลางส่วนที่ต่ำที่สุดคือระดับกลางขั้นกลางซึ่งมีความแตกต่างกันมาก อย่างไรก็ตามท่านอาจารย์ที่ให้คะแนนระดับกลางขั้นกลางก็ขึ้นชื่อว่าค่อนข้างเข้มงวดเขาคงไม่ได้พิจารณาว่าเด็กสาวพวกนี้เพิ่งจะเรียนเพลงกระบี่ชมจันทร์มาได้ไม่นานจึงให้คะแนนตามระดับความสามารถจริงๆหากลดคะแนนลงหนึ่งขั้นก็จะเป็นระดับกลางขั้นต่ำ คะแนนนี้ยิ่งแย่ลงไปอีกเล็กน้อย แต่นางหนูนี้ไม่รู้ความรัชทายาทยังอยู่ที่นี่ด้วย แต่นางกลับกระซิบกระซาบอย่างเสียมารยาทนางถูกลงโทษก็สมควรแล้ว อาจารย์จู้แก้ไขคะแนนของนาง แล้วจึงเรียกคนต่อไปเข้าทดสอบ ในเมื่อมีบทเรียนให้เห็นเป็นตัวอย่างแล้วพวกเด็กสาวจึงนิ่งเงียบและประหม่ามากขึ้นทุกสีหน้าและการกระทำพยายามทำเต็มที่เพื่อให้ได้ตามข้อกำหนด ทันใดนั้นการแสดงของพวกนางก็ดีขึ้นอีกระดับจริงๆคนต่อไปเซี่ยเฉียวอาจารย์จู้เอ่ยขึ้นราวกับนางกลัวว่าอาจารย์ท่านอื่นจะลำเอียงโดยพิจารณาจากนักเรียนที่แสดงได้เยี่ยมยอดก่อนหน้านี้จึงเอ่ยเสริมแม่นางเซี่ยเพิ่งจะมาเรียนที่สำนักศึกษาเพลงกระบี่ชมจันนี้นางเพิ่งจะได้ดูไปไม่กี่รอบ เจ้าเสวียนจึงเงียบไม่ได้พูดอะไร สีหน้าท่าทางของเขาราวกับไม่รู้จักเซี่ยเฉียวมาก่อน เซี่ยเฉียวลุกขึ้นยืนช้าๆนางจัดเสื้อผ้าก่อนจะเดินขึ้นไปอย่างไม่รีบร้อน แม้นางจะไม่ได้อ่อนแออย่างกับใบหลิวลู่ลมเช่นนั้นแต่แค่มองแวบแรกก็รู้ได้ว่าร่างกายของเด็กคนนี้ไม่ได้ดีเท่าไหร่พวกอาจารย์ต่างก็อดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้ว ดูข้อมือเล็กๆนั่นสิจะกวัดแกว่งกระบี่ได้หรือ อย่าทำให้ตัวเองหักไปเสียก่อนนะ เซี่ยเฉียวยกกระบี่ขึ้นมา ปลุกพลัง นางสวมชุดเครื่องแบบของสำนักศึกษา เข็มขัดรอบเอวของนางส่องแสงระยิบระยับ ทันใดนั้นในมือถือดาวหกแฉกใต้เท้าเหยียบรอยเท้าเซียน กระบี่ดุจดั่งมังเกรินที่ฉวัดเฉวียนไปมาในมือของนางกลิ่นหอมอ่อนๆจากร่างของนางลอยมาตามลมท่วงท่าพริ้วไหวรูปแบบไม่ธรรมดาในชั่วพริบตาราวกับได้เห็นสายลมเย็นจันทร์กระจ่างที่สง่างามและสดชื่นประณีตถึงขีดสุด แต่ที่คนอื่นไม่รู้คือเซี่ยเฉียวท่องมนต์อยู่ในใจตลอดเวลา ทหารนักสู้ในแนวรบเดินหน้าวางค่ายกล คาถา9ตัว1ท้ายที่สุด จัดการ นางเกือบจะส่งเสียงร้องออกมาแล้ว สีหน้าเซี่ยเฉียวจริงจังท่ามกลางสายตาตกตะลึงนางเก็บพลัง แล้วพ่นลมหายใจออกมา เหนื่อย นางโค้งคำนับพวกอาจารย์ด้วยอาการวิงเวียนจากนั้นก็เดินลงไปอย่างมึนงงและรีบนั่งลงอย่างที่ของนาง รอบกายสงบเงียบอย่างยิ่งสยาหยาอวินมองนางอย่างไม่อยากจะเชื่อ เป็นไปไม่ได้เป็นไปได้อย่างไรเพลงกระบี่ชมจันทร์ร่วมกันคิดค้นขึ้นโดยอาจารย์หลายคนในช่วง3 เดือนมานี้เมื่อคิดค้นเสร็จแล้วก็ให้ที่เรือนหมู่ตันได้เรียนก่อนเพิ่งนำออกมาแสดงครั้งสุดท้ายที่มีการแลกเปลี่ยนระหว่างกัน หลังจากนั้นเพลงกระบี่ชมจันทร์นี้ก็โด่งดังในสำนักศึกษา แม้คิดจะเรียน แต่ในเวลาไม่กี่วันย่อมทำไม่ได้แน่ แต่นางไร่รำได้ แม้แต่สย่าหยาอวินก็ยังต้องยอมรับว่าเซี่ยเฉียวไร่รำได้ดีกว่านางกระบี่ในมือนางทรงพลังมากมีบางอย่างที่แตกต่างออกไปจากต้นฉบับแต่นางเปลี่ยนแปลงได้โดยไม่มีอาการสะดุดแม้แต่น้อยการเคลื่อนไหวทั้งหมดเป็นไปอย่างราบรื่นธรรมชาตินางไร่รำได้ไม่ได้ไปกว่าอาจารย์เลย 1. คาถา9ตัวคาถาป้องกันร่างกายของลัทธิเต๋า ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ 93 ดีใจจนเป็นลม เซี่ยเฉียวไม่รู้ว่าการไร่รำเพลงกระบี่ของนางยอดเยี่ยมหรือไม่ นางรู้แค่ว่าหากเมื่อสักครู่มีวิญญาณแค้นอยู่รอบๆด้วยแล้วล่ะก็ต้องโดนนางจัดการไปเรียบร้อยแล้วแน่ๆน่าเสียดายที่นางแสดงไปตั้งนานแต่กลับไม่ได้ทำเรื่องดีๆอะไรเลย ยิ่งไปกว่านั้น นางยืมท่าของการไร่รำเก็บกวาดวิญญาณมาใช้ซึ่งดูไม่เลวเลยอันที่จริงแล้วมีหลายท่าที่ไม่มีประโยชน์ก็เลยทำให้นางยุ่งยากเล็กน้อย สำหรับร่างกายของนางนี้ง่ายๆไว้ก่อนเป็นดี ลมหายใจของเซี่ยเฉียวไม่สม่ำเสมอแม้จะสงบลงแล้วสักพักหนึ่งแต่ก็ยังรู้สึกมึนๆศีรษะ พวกอาจารย์ประเมินให้คะแนนเสร็จแล้ว อาจารย์จู้ราวกับว่าจงใจให้นางได้ดูคนอื่นเพื่อเรียนรู้มากหน่อยจึงเรียกนางเป็นคนท้ายๆดังนั้นตอนนี้คนที่ยังไม่ได้แสดงหลังจากนางก็เหลือไม่มากแล้ว เวลานี้หลังจากการแสดงของนางแล้วการแสดงของคนอื่นๆที่เหลือก็ไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่ หลังจากการแสดงของทุกคนเสร็จสิ้นลงอาจารย์จู้ก็ประกาศผลคะแนน อาจารย์อ่านคะแนนของแต่ละคน หวาลี่หลงระดับกลางขั้นกลาง สวีอิงระดับกลางขั้นสูง ชินหลิวระดับบนขั้นต่ำ ฟางมู่เสวียระดับบนขั้นต่ำสย่าหยาอวิน เซี่ยเฉียว พออ่านมาถึงเซี่ยเฉียวทุกคนต่างก็อดเงยหน้าขึ้นไม่ได้และรู้สึกตื่นเต้นในใจ พวกนางมีตาสามารถมองเห็นได้ย่อมรู้ว่าการแสดงของเซี่ยเฉียวแตกต่างจากที่พวกนางคิดไว้และมีความเป็นไปได้ที่จะได้คะแนนสูงที่สุด ระดับบนขั้นสูง ในที่สุดอาจารย์จู้ก็พูดออกมาเป็นที่หนึ่งของการทดสอบครั้งนี้ ทันทีที่ผลคะแนนออกมาหลายคนก็ถอนหายใจ มีบางคนไม่พอใจแต่ก็รู้สึกจนปัญญาด้วยเพราะพวกนางก็รู้แก่ใจดีว่าการแสดงของตนสู้เซี่ยเฉียวไม่ได้ เซี่ยเฉียวยังคงมึนงงเล็กน้อยนางจิบชาไปหนึ่งที เซี่ยเฉียวนี่คือรางวัลของเจ้ามารับไปสิอาจารย์จู้อ่อนโยนเป็นพิเศษ เจ้าเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีเพียงแต่บอบบางอ่อนแอไปหน่อยไม่รู้ว่าจะฝึกให้แข็งแรงกว่านี้อีกนิดได้ไหม เซี่ยเฉียวได้ยินดังนั้นก็ยืนขึ้นด้วยใบหน้าขาวซีดในดวงตาของนางเต็มไปด้วยถั่วเงินจานเล็กนั่น นางเดินไปข้างหน้า ตึง หลังจากเดินไปได้ไม่กี่ก้าวดวงตาของเซี่ยเฉียวก็พร่าลายก่อนที่นางจะล้มลงทันทีและหมดสติอยู่บนพื้น เจ้าเสวียนจิงลุกขึ้นยืนในชั่วพริบตาเขาแทบจะกระโจนข้ามไปทันทีโดยสัญชาตญาณก่อนจะนึกขึ้นมาได้ว่าไม่เหมาะสมจึงเอ่ยขึ้นอาจารย์จู้ ยังไม่รีบพานางไปแล้วเรียกหมอหลวงอีก อาจารย์จู้ยังคงสับสนมึนงงเล็กน้อย นางยังดีๆอยู่ทำไมเป็นลมไปแล้ว รีบเรียกคนมา เซี่ยเฉียวคงไม่ใช่ว่าดีใจจนเป็นลมหรอกนะคำพูดไม่เหมาะสมกับกาลเทศะดังขึ้นท่ามกลางหมู่คน เป็นไปได้นะ ได้ยินมาว่าเมื่อกลางวันเซี่ยเฉียวไม่มีถั่วเงินจะกินข้าวยังไปแย่งน้องสาวของนางมาอยู่เลย น้องสาวของนางเจ้ารู้จักใช่ไหม ก็เด็กน้อยเซี่ยซีคนที่ชอบถั่วเงินเป็นพิเศษนั่นไงตัวประหลาดผีซิ่วหน้า แม้แต่เงินของน้องนางก็ยังแย่งมาได้ คงจะหิวแย่เลยสินะ เพลงกระบี่ที่นางไร่รำเมื่อครู่นี้งดงามมากจริงๆดูไม่ได้ไปกว่าคนของเรือนหมู่ตันเลยด้วยซ้ำ เจ้าว่าก่อนหน้านี้พวกเราทำเกินไปหรือเปล่า ข้าก็คิดเช่นนั้น น้องสาวของนางน่าสงสาร เด็กคนนั้นซื่อบื้อจริงๆพอถูกพี่สาวแย่งเงินไปไม่แน่ตอนนี้นางอาจจะร้องให้อยู่ที่ไหนก็ได้ใครคนหนึ่งส่ายหน้าช้าๆและถอนหายใจออกมา คนอื่นๆต่างก็หันไปมองนาง เด็กเซี่ยซีนั่น เด็กนักเรียนของเรือนไหถังที่ใครๆก็รู้จักเป็นเด็กน้อยที่ขยันมาก แม้ว่านางจะมีชื่อเสียงที่ไม่ดีเหมือนกัน แต่เพราะนางเป็นเด็กซื่อๆทั้งยังมีหน้าตาน่ารัก ดังนั้นพวกตนซึ่งเป็นรุ่นพี่จึงรู้สึกรักใคร่เอ็นดูเซี่ยซีไม่น้อย ข้าได้ยินมาว่าตระกูลเซี่ยยากจนมาก ท่านแม่ของข้าพูดหลายครั้งแล้วว่าถ้าหากดวงชะตาของข้าไม่ดีแต่งงานกับคนแบบตระกูลเซี่ยอย่างนั้นต่อไปคงต้องได้ใช้สินเดิมของตัวเองมาช่วยเหลือในบ้านเป็นแน่ เมื่อก่อนข้ายังไม่เชื่อแต่ตอนนี้ดูแล้วคงจะเป็นเช่นนั้นจริงๆเซี่ยเฉียวถูกเลี้ยงดูเติบโตมานอกบ้านแล้วบ้านของข้าก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านนาง ได้ยินว่าพ่อแม่ของนางไม่ได้รักเอ็นดูนางสักเท่าใด บางทีอยู่ที่บ้านนางอาจไม่ค่อยมีกินนอนก็ไม่ค่อยหลับ พอได้เห็นถั่วเงินเยอะขนาดนี้ก็เลยดีใจจนรับไม่ไหวก็ได้ ตอนที่ 94 เด็กยากจน เด็กสาวหลายคนรู้แค่ว่าตระกูลเซี่ยมีชาติกำเนิดเป็นโจรแต่พวกนางไม่รู้เรื่องส่วนตัวอื่นๆของตระกูลเซี่ยมากนัก เวลานี้เมื่อได้ยินว่าตระกูลเซี่ยยากจนมากทุกคนก็เริ่มอยากรู้อยากเห็นมากขึ้น พวกเจ้าลองนึกถึงเด็กน้อยเซี่ยซีคนนั้นสิ นางเป็นถึงลูกสาวขุนนางขั้นสี่แต่ก็มักชอบทำเรื่องที่เป็นหน้าที่ของสาวใช้นั่นไม่ใช่เพราะว่าครอบครัวยากจนเกินไปหรือ ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะถึงอย่างไรใต้เท้าเซี่ยคนนั้นก็เป็นถึงแม่ทัพ ข้าได้ยินมาว่าตอนที่เขาสู้รบกับคนเถื่อนกวาดทรัพย์สินจากสงครามมาได้ตั้งมากมายต่อให้ไม่มีของพวกนั้นเงินเดือนของตำแหน่งขุนนางขั้นสี่ก็ไม่ใช่น้อยๆนี่คนอื่นๆไม่เชื่อนาง บ้านของพวกเจ้าต้องอาศัยแค่เงินเดือนของบิดาและพี่ชายมาเลี้ยงดูครอบครัวเท่านั้นหรือหญิงสาวเอ่ยถาม เมื่อคนอื่นๆได้ยินเช่นนั้นพวกเขาก็ส่ายศีรษะไปมา ในครอบครัวก็ต้องมีคนที่อยู่ในอุปการะและบ่าวรับใช้มากมายหากพึ่งแค่เงินเดือนของบิดาและพี่ชายย่อมไม่เพียงพอ ครอบครัวต้องมีทั้งเงินเดือนของบิดาและพี่ชายรวมกับทรัพย์สมบัติและรางวัลที่สะสมกันมาหลายปีเช่นนี้จึงจะเลี้ยงดูคนในครอบครัวต่อไปได้ไม่ลำบาก เมื่อคิดได้อย่างนี้พวกนางก็พอเข้าใจแล้วว่าเหตุใดตระกูลเซี่ยจึงได้ยากจนขนาดนี้ ระยะเวลาที่ได้เป็นขุนนางน้อยเกินไปและเงินที่ใช้จ่ายออกไปมากกว่ารายรับที่เข้ามา ได้ยินมาว่าเงินทองของใต้เท้าเซี่ยเอาไปซื้อตำแหน่งหมดแล้วคุณชายใหญ่ตระกูลเซี่ยพวกเจ้ารู้จักกันใช่ไหมทั้งๆที่หลายปีก่อนตอนที่เพิ่งมาเมืองหลวง เขามีคุณสมบัติเข้าเรียนที่สำนักศึกษาแต่ก็ไม่ได้เรียน พวกเจ้าว่าเป็นเพราะเหตุใด ย่อมเป็นเพราะพวกเขาไม่มีทั้งเงินทั้งทรัพย์สมบัติอย่างไรล่ะต่อมาตระกูลเซี่ยประหยัดอดออมจึงสามารถส่งลูกสาวลูกชายคนเล็กสองคนมาเรียนได้ ใช่ ตอนนั้นที่แม่ทัพเซี่ยมาส่งเซี่ยผิงไหวและเซี่ยซีเข้าเรียน เขาก็ใช้เงินดูไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่นัก ท่าทางที่เขามองเงินราวกับไม่เคยเห็นมาก่อนอย่างนั้นล่ะ นายหญิงของตระกูลเซี่ยก็ไม่ใช่ชนชั้นสูงข้าได้ยินมาว่านางมาจากตระกูลพ่อค้า ตระกูลของพ่อค้าผู้นี้มีเงินอยู่บ้างก็ไม่รู้ว่าสินเดิมมีมาเท่าไหร่ ตระกูลหลูนั่นไม่น่าจะมีสินเดิมมากนักหรอก นางแต่งงานเป็นครั้งที่สองแล้วแม่บ้านของบ้านข้าเคยเจอบ่าวรับใช้ของพวกเขาบนถนนพวกนางพูดกันอย่างนั้น หากอย่างนั้นเซี่ยเฉียวคนนี้ก็น่าสงสารนะ ใช่สิ นางมีชาติกำเนิดไม่ดี ไม่ได้เติบโตขึ้นมาข้างกายใต้เท้าเซี่ย ตอนนี้แม่เลี้ยงก็เป็นใหญ่ในครอบครัวจะดีกับนางได้อย่างไร นางได้ถ่วงเงินเล็กน้อยแค่นี้ยังดีใจขนาดนี้ความเป็นอยู่ที่บ้านก็ไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรอย่าบอกนะว่าแม้แต่เงินใช้จ่ายประจำเดือนก็ยังไม่มี พอมีคนพูดอย่างนี้ออกมาสายตาของทุกคนก็แสดงความเห็นอกเห็นใจ ทว่าซย่าหยาอวินกลับอดไม่ได้ที่จะหัวเราะเยาะนาง นางเด็กยากจน เวลานี้เซี่ยเฉียวถูกคนหามเข้าไปในห้องด้านข้าง ถึงอย่างไรเจ้าเสวียนจิ่งก็เป็นผู้ชายอีกทั้งสถานะที่แตกต่างกันราวฟ้ากับดินเขาจึงไม่อาจติดตามเข้าไปได้สายตาเขาก็เลยจับจ้องไปที่หยกขาวมงคลแทนก่อนจะเอ่ยในเมื่อผู้หญิงคนนี้เป็นที่หนึ่งพอนางฟื้นขึ้นมาแล้ว ก็ให้นางนำหยกขาวนี้มาพบข้า ทุกคนก็ไม่ได้คิดอะไรมาก หยกนี้มีทั้งหมดไม่กี่ชิ้นเท่านั้นในเมื่อตอนนี้เซี่ยเฉียวโชคดีเช่นนี้หากองค์รัชทายาทต้องการถามนางว่าอยากกราบใครเป็นอาจารย์ย่อมเป็นเรื่องปกติ หมอหลวงสองคนมาถึงห้องด้านข้างแล้ว อาจารย์หลี่อาจารย์จู้รวมถึงหญิงชราที่มีหน้าที่คอยดูแลเด็กสาวในเรือนคงกู่ต่างก็รอกันอยู่ที่นี่ อยู่ดีๆทำไมถึงเป็นลมไปได้อาจารย์หลี่มองหน้าซีดขาวของเซี่ยเฉียวพลางเอ่ยถาม อาจารย์จู้อึกอักเล็กน้อยก็แค่รำเพลงกระบี่ไปหนึ่งรอบ แค่ได้รำเพลงกระบี่หมอหลวงหันไปมองอาจารย์จู้ทันทีที่ได้ยินดังนั้นนี่ไม่ใช่เรื่องเหลวไหลหรอกหรือ ร่างกายของแม่นางผู้นี้จะบอกว่าเป็นศพเดินได้ยังไม่เกินไปเลย ภายในอ่อนแอมานานแล้ว นางมีชีวิตมาจนถึงตอนนี้ได้ก็ปาฏิหาริย์มากแล้ว อาจารย์หลี่และอาจารย์จู้ต่างก็ชะงักไปทันทีเมื่อได้ยินดังนั้น แย่ขนาดนั้นเลยอาจารย์จู้ตกใจจริงๆร่างกายนางไม่มีพลังชีวิต พลังหยางอ่อนแอเกินไป ปกติต้องพักผ่อนให้มากหน่อยอย่าให้เหนื่อยเกินไปหมอหลวงเอ่ย ตอนที่ 95 อายุสั้น อาจารย์จู้ได้ยินดังนั้นก็รู้สึกว่าไม่น่าจะเป็นความจริง ก็นางหนูคนนี้ตอนที่ได้รำเพลงกระบี่เมื่อสักครู่เต็มไปด้วยพลังขนาดนั้นเขาไม่เห็นว่ามีอะไรผิดปกติเลยนี่ หลังจากที่นางหยุดลงจู่ๆก็ราวกับเปลี่ยนไปเป็นคนละคนร่างของนางเหมือนจะกลวงไปหมดเสียอย่างนั้น อาจารย์หลี่ถอนหายใจ หญิงสาวคนนี้มีความตั้งใจที่จะเรียนรู้ในชั้นเรียน2 วันมานี้นางตั้งใจเรียนอย่างยิ่ง จากที่เขาได้สัมผัสนางมาก็เห็นว่าหญิงสาวจดจำทุกอย่างที่เขาพูด นางมีความตั้งใจและรู้ความถึงขนาดนี้หากเป็นผู้ชายแล้วไปสอบจอหงวนไม่ช้าก็เร็วจะต้องสอบติดแน่ๆนึกไม่ถึงเลยว่าร่างกายนางจะย่ำแย่ขนาดนี้ นอกจากนี้ยังมีเด็กสาวอีก2 คนตามมาในเรือนคงกู่ด้วย เวลานี้นางได้ยินทุกถ้อยคำอย่างชัดเจนไม่มีตกหล่น ต่างก็ตกใจกันหมด ช่างน่าสงสารเกินไปแล้ว นางเป็นลูกสาวที่ท่านแม่ทัพไม่ได้รักใครต้องเติบโตมาข้างนอกก็ช่างเถิดแต่นี่นางกลับมีสุขภาพร่างกายย่ำแย่ต้องตายในไม่ช้าก็เร็ว เมื่อนึกขึ้นมาได้ว่าเคยพูดรุนแรงกระทั่งรังเกียจเดียดฉันแม่นางเซี่ยมาก่อนจู่ๆพวกนางก็รู้สึกผิดอย่างที่สุด พวกนางทำเรื่องเลวร้ายเกินไปแล้วหรือไม่ ขณะที่เซี่ยเฉียวลืมตาขึ้นนางก็พบว่ามีหลายคนกำลังมองนางอยู่ สีหน้าแปลกประหลาด แม่นางเซี่ยฟังมู่เสวี่ยร้อนตัวข้าขอโทษ อะไรนะ เซี่ยเฉียวมึนงง เมื่อครู่ไม่ใช่ว่านางทนไม่ไหวจนหมดสติล้มลงไปเองหรอกหรือว่าถูกคนอื่นทุบเข้า เหตุใดคนคนนี้ต้องขอโทษนางด้วย เซี่ยเฉียวมองนางอย่างงอๆแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนัก อ๋อนางตอบรับเสียงเบา ฟังมู่เสวี่ยรู้สึกผิดอย่างมากแม่นางเซี่ยหากเจ้าโทษพวกข้าก็สมควรแล้วจริงๆแล้ว พวกเราไม่รู้ว่าเจ้ามีร่างกายที่แย่ขนาดนี้หากรู้มาก่อนพวกเราก็คงไม่พูดกับเจ้าแบบนั้นแล้ว เซี่ยเฉียวเข้าใจแล้ว ที่แท้เป็นเพราะสุขภาพของตนไม่ดีจึงทำให้พวกนางเกิดความรู้สึกเห็นอกเห็นใจขึ้นมา ใช้ความอ่อนแอเป็นเหตุผลได้ด้วยหรือ เซี่ยเฉียวพยักหน้าก่อนจะพูดอย่างเฉยเมยพูดก็พูดไปแล้ว ตอนนี้จะมาพูดเรื่องพวกนี้ก็ไม่มีประโยชน์ ฟังมู่เสวี่ยและเด็กสาวอีกนางหนึ่งอึ้งไปเล็กน้อย เซี่ยเฉียวร่างกายเจ้าไม่ดีอย่างนี้งั้นวิชากระบี่ต่อไปก็ไม่ต้องเข้าเรียนแล้วไม่เพียงแต่วิชากระบี่วิชายุทธอื่นๆก็ไม่ต้องเรียนหรอกอาจารย์หลี่เอ่ยขึ้น ท่านอาจารย์เวลาเรียนครั้งหน้าข้าแค่ดูจะได้ไหมเซี่ยเฉียวเอ่ยถาม อาจเพราะชาตินี้ร่างกายของนางย่ำแย่มาก ดังนั้นทุกๆวันที่นางมีชีวิตอยู่จึงรู้สึกว่าเป็นกำไรแล้ว ตอนที่อยู่ในวัดถึงแม้ร่างกายจะทรมานแค่ไหนแต่ก็ไม่มีวันไหนที่นางจะอยู่ว่างๆเวลาที่นางสามารถขยับเคลื่อนไหวได้นางก็จะฝึกท่าเก็บวิญญาณของลัทธิเต๋าลองทำสัก2 ครั้งก็ได้ผลอยู่บ้าง ส่วนตอนที่ขยับไม่ไหวนางก็จะอ่านหนังสือ หากตอนที่นางใช้สมองแล้วรู้สึกสบาย นางก็จะใช้มือทำอะไรสักอย่างแทน การที่นางทำให้ตัวเองยุ่งอยู่อย่างนี้วันแล้ววันเล่าปีแล้วปีเล่าจึงทำให้รู้สึกว่าตัวเองยังมีชีวิตอยู่ นางไม่อยากนอนรอความตายอยู่บนเตียง ยิ่งไปกว่านั้นอาการป่วยของนางก็ไม่เหมือนคนอื่น ที่สำนักศึกษาทำให้จิตวิญญาณและพลังชีวิตของนางไม่เลวเลย วิชากระบี่สง่างามน่าดูชมซึ่งนางเองก็อยากเรียน ในเมื่อร่างกายไม่อำนวยให้ฝึกซ้อมมากเกินไป นางก็ใช้สมองจดจำเอาก็ได้พอร่างกายดีขึ้นมาเมื่อไหร่นางค่อยกวัดแกว่งกระบี่สักทีสองที แต่เมื่อพวกฟังมู่เสวี่ยได้ยินคำพูดเหล่านี้ของเซี่ยเฉียวกลับเข้าใจไปอีกอย่าง เจ้าไม่ต้องกังวลเรื่องหาถั่วเงินหรอกมันไม่ดีกับร่างกายของเจ้าเรื่องเงินบริจาคพวกเราจะคิดหาวิธีช่วยเองฟังมู่เสวี่ยพูดด้วยความเมตตา เซี่ยเฉียวมองนางด้วยความประหลาดใจแม่นางฟังความโกรธและความเมตตาของพวกเจ้าราคาถูกขนาดนี้เลยหรือ ฟังมู่เสวี่ยชะงักไปทั้งร่าง เซี่ยเฉียวไม่ได้โกรธแต่นางรู้สึกขบขัน คำพูดดีร้ายพวกนี้ล้วนขึ้นอยู่กับพวกนางว่าจะพูดอย่างไรหรือแล้วข้าล่ะเป็นแกะที่จะถูกเชือดหรือว่าปลาบนเขียงเท่านั้นหรือ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ